ไม่ไม่เหรอ
กระพง
ดึงร้อยเกินวะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีไปยังนะนะผู้ที่ชื่นชอบเกมกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับ Fishing on Tour วันนี้ครับ วันนี้ on Tour มาอยู่กันที่คลองอ่าวกุ้งนะครับ อ่าอยู่บริเวณแถวๆอ่าวพอครับ อ่าเข้าจากทางป่าคลอกนะครับ ก็วันนี้ มาเล่นในคลองนะครับ เป็นคลองบริเวณปากอ่าวนะครับ สภาพหมายก็จะเป็นป่าโกงกางนะครับนะนะ พื้นดินจะเป็นเลนนิดหน่อยนะครับ ก็ วันนี้มากับพี่ ยี่นะครับ นี่
สวัสดีครับ
พี่ยี่ครับผม อันนี้เตรียมอาวุธเด็ดมาที่ เหยื่อเต้อีกแล้วครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็น้องภูมิครับน้องภูมิสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับนะนะ ก็เดี๋ยวมารอชมนะครับ สภาพหมายก็สวยมากครับ นี่ มีถนนเข้ามาครับ เป็น คลองนะครับ บริเวณฝั่งนู้นก็จะเป็นปากอ่าวนะครับ เดี๋ยว พวกเราก็จะเล่นกันอยู่ตรงนี้ดูสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ดูอาการว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิด ปลากินดีก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีอาการอะไรก็เข้าไปด้านใน นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็น้องภูมิก็ลงไปแล้ว พี่ก็ ลงไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ น้องภูมิจัดฟังเดียวแล้วครับปลาทราย ครับก็มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ลงอุปกรณ์ไปรอบแล้วนะครับ อันนี้ของพี่ยี่ก็ลงไปสองกันนะครับ เป็นกุ้งเป็นหมดนะครับ นี่ครับสภาพหมาย มาดูที่จอดรถครับสบายครับที่จอดรถฝั่งนี้ก็จะเป็นกูโบนะครับ นี่ครับ หมายสวยมากครับ นี่น้ำก็ขึ้นอยู่นะครับ น้ำปูก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ครับก็ระหว่างรอน้ำก็เล่นปลาทรายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว รอชมกันนะครับวันนี้จะมีผลงานดีๆไหมนะครับ ครับเดี๋ยวในระหว่างที่เรารอปลาใหญ่นะครับก็มาเล่นปลาทรายดูนะครับถ้าดูแล้วก็เหมือนปลาทรายจะเยอะนะครับนะก็เดี๋ยวลองดูครับ ยังไงบ้างปู ไม่ถ้าเราเกี่ยวกุ้งเป็นเราต้องเอาปลาใหญ่กว่านั้น
ไม่มีข้าวที่มาเดลี่ก็น่ามาวางย่องเอ่อ
อืม
ยกย่องย่องหูดำมัน
นี่
ได้ได้สองตัว
อย่างเดินขวนไม้รถเลย
ผมตากลับเรือไปเองเหรอ
มาเดิน
เดินไปเองกี่ปีแล้ว
แบกไป แบกไป
กี่ปีแล้ว
เก้าสิบ
โอ้ขาวทิพแล้วนี่ครับ
เออ นี่อย่างแกวกนี่อย่างเดินขวนไม้อยู่เลยเก้าสิบเออครับ
นี่ผมได้วิดีโออยู่ผมผมได้วิดีโออยู่ นี่ครับเก้าสิบปีแล้ว
เก้าสิบปี
ตาชื่ออะไรครับตาชื่ออะไร
ย่าครับเราพูดกินเพลย
จ้าจินไฟ
เออ
เก้าสิบปีแล้วครับ
เก้าสิบปีอย่างเดินขวนไม้อยู่เลย
ท่านผู้ชม ยัง ทำมาหากินแบบวิถีชาวบ้านนะครับเนี่ย
เอาไปไปไปนู่นเดี๋ยวถ้าวันนับลุงพุกใช่ไหม
ครับ
ไปควายนู่น
ครับ เดี๋ยวก้าวไปเดี๋ยว
เออไปไปไปขึ้นเครื่องไม่ไม่ได้ต้องไว้ถอนนึง
ครับ
นะเดี๋ยวที่ก็ก็ มันสู้อยู่แล้วนั่นดูแบบบ้านเลย
อ๋อเป็นมันเป็นเป็นเมืองกั้นนะหรือ
อืม
เออมือขัน
เป็นเมืองกั้นคลอง
อืมนี่ครับ
เออ
ข้างคลอง
เออ
คุณลุงแนะนำให้เข้าไปด้านในนู้นนะครับอืม
เออ ไปดูแลพุ่นหมากมูพูดแลพุ่นหมากกว่านี้เจ้าวันนับลงตรงนี้ดีว่าเรา
อย่างจับจังเลยเดินเลย
แล้ว
เก้าสิบปีนะ
ของผมเป็นไงบ้างสถานการณ์
พอได้อยู่ <laughs> พอเป็นไปได้อยู่พี่
นี่ตอนไหนนี่มันนั่นนะ ยางมัน
กันเลย
ยางมันกัดมัน
นี่ครับ
ยางมันกัดมันเลย
เดี๋ยวพาไปดูนะครับลงไป อันนี้เป็นกุ้งเป็นหมดเลยนะครับ สวยครับสวยหมายสวยครับติดใจหมายมาก ตรงนี้ก็จะเป็นคลองอีก นี่ครับ นี่ครับ ด้านในเป็นศาลากูโบนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ร่มนะครับไม่ร้อนนะครับแต่ก็ตีแบตก็มาตีอยู่ฝั่งนี้นะครับที่แจ้งนะครับแล้วก็เข้าไปหลบร่มหลบแดดนะครับ โอเคเราตามจนชมกันดูนะครับว่า ผลงานจะเป็นยังไงนะครับจะมีผลงานไหมวันนี้นะครับ ก็มาเป็นครั้งแรกนะครับนะนะ คลองอ่าวกุ้งนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่อันนี้ผมเรียกตามที่ผมทราบนะครับ อ่าวกุ้งนะครับ
ไม่ได้อย่างหลงอยู่เลย ดูเสียบุญ
อืม เหยื่อเทพครับเหยื่อเทพ
นั่นเลย
คนนี้กุ้งแข็งแรงมาก ลองลองย้อนหน่อยกลางๆเลยนะกัน ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับนะ เงียบอยู่
กลางๆวันนี้ กลางๆนี้น้ำลึกอยู่
หรือว่าตาโน่นล่ะ
น้ำลึกมาก
นะนะเดี๋ยวก็ เก็บอุปกรณ์นะครับเข้าไปด้านในนะครับฝั่งนู้นนะครับ นู่นปากคลองอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในนู้นเดี๋ยวก็เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับเพราะว่า ในจุดนี้นะครับค่อนข้างเงียบอยู่นะครับตอนนี้ก็มีลูกปลา ปลาตายนะครับที่เล่นอยู่ ส่วนปลาใหญ่ก็เงียบนะครับเดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูด้านในนะครับ โอเคตามไปเลยครับ ตอนนี้ก็ ย้ายหมายนะครับเข้ามาด้านใน นะครับเป็นปากคลอง ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับนะนะ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงนั้นเดี๋ยว คอยติดตามชมกันนะครับ ป่าก็เป็นป่าเลาะเข้ามาครับ
เนี่ยต่างเนี่ย ต่างกลางเนี่ย
อ๋อ นี่ครับ สภาพหมายนะครับ ปากคลองอ่าวกุ้ง นะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนหมายกันอยู่นะครับ มาเวนเชอร์ครับ สุดๆ
โดนเลยทีนี้ น้ำไปเขียวสาวฟังโน่น้ำร้องมันอยู่นู่น
กับนานาตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นปากคลองนะครับ ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับนี่ครับ ก็สภาพหมายแคมปิ้งอะไรพวกนี้สบายเลยครับนะ นี่ครับบริเวณหมาย อาจจะรกนิดนึงนะครับก็มีต้นมะพร้าวอะไรนะครับ สบายอยู่ครับ พี่ยี่ว่าไงครับ
ลุยป่านิดนึงครับ
<laughs> นี่กับปลานนำทีมวันนี้ น้องภูมิ
ครับ
เป็นไงบ้าง
หอบเลยครับ
<laughs> ก็เดินไม่ไกลนะครับเดินไม่ไกลแล้วก็เดินง่ายด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตามชมนะครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับตามลุ้นดูนะครับ
หมดน้ำ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะพี่เมื่อกี้
ฮะ
ตัวเติบเหมือนกันนะเมื่อกี้
เออ
ทีเดียว
ให้มันตึงอะ ตึงอยู่เลย
ใช่
ร้อยย้อนก็ได้เพื่อมันออกร้อยถ้าหยดย้อนเนี่ยให้มันหลากได้ เพื่อมัน โอ้ได้ออกออกได้
มันมัน
คือ
ดูแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ดูแล้ว
มันแล้วมันเป็นมันเป็นเล่นนะร้องมันอยู่ฐานนู้น เมื่อบานที่มันจะเอาเอาขึ้นมาออกเลยขึ้นมาเลย
โอ้ยโอ้ย อุ้ยเรื่อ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 ย
ป่าได้เลยปลาได้ป่ามาเลย ติดตามนี่ติดตามนี่ กินมา
เฮ้ยรุด
ขาดอ่ะ
ขาดยา
ปลาได้ครับ ตัวต้องแดงไว้มั้ง
ว่ากัน
ป่าป่าแจ้งไว้ มาที่นี่เลย ไอ้ยา
ทำไมทำไม นี่ตะกั่วอยู่นี่ หลุดเมื่อกี้น่าจะเป็นสายหน้า สายหน้าจริงไหม
ใช่หน้าคาดอ่ะ
โอ้หลุดหลุด หลุด ตามมาเร็ว
ปลาเล็ก ลงไหน ลงลงฝั่งนี้อ่ะ
ลงหน้า
เรื่องการตกกุ้ง วิ่ง โอ้
อ่ะอยู่อยู่
เฮ้ยเลยทีแล้ว
หลุดอีกแล้วพี่
มันอมมาเมื่อกี้
ตัวเติบเลย
หมานหมานกันนั่นหมาน
คันเล็กมา
ไหนดู อ๋อ มันหมุนได้นี่มันหมุนแบบนี้ มันหมุนได้ เบ็ดมันหมุนได้มันหาออกได้ไม่น่าเยือกได้
อ๋อ ตรงตรงตรงตุ๊บไหม
มันต้องใส่ห่วง
จอดเลยพี่ เป็นป่าจอดโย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 
เดี๋ยวผมอยากไม่อยากไปลงดิเบ็ดตามันใหญ่เกิน
โยโยโย ต้นต้นบัตรได้นะ
ดึงเลย ครับ
คงเป็นเนี่ย
มัน มัน
ต้นไปนั้นเลย
ดึงลงไปเลยอะไร
นี่ครับสภาพหมายโดยทั่วไปนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองเข้าไปที่เราตกอยู่ตอนแรกครับนะ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคลองอีกสายหนึ่งนะครับเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ตัดมาอีกนิดนึงนะครับก็นู่นอ่าวนู้นนะครับก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับเข้าไปฝั่งนู้นอีกเส้นหนึ่งจุดนี้ก็จะเป็นรวมปากอ่าวนะครับ ยังไม่ถึงปากคลองนะครับแต่เป็นรวมปากอ่าวปากคลองจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็มาครั้งแรกก็ยังไม่รู้ที่ลงนะครับก็อยู่จุดนี้ก่อนนะครับสภาพโดยทั่วไป
โอ้
นี่ครับ น้องภูมิเยอะอีกแล้วครับ
กดเลย <laughs> ทำมันน้อยไม่กดลง
ขุดกาดขุดกาด ขุดกาดดอกมากครับพี่ขุดกาด
ตกมากไหม ไล่ไปนี่
ขุดกาดลูกขุดกาด ดอกมากอ้าเหมือนเจ๊ก
อ๋อ
นี่ครับแต้มที่สามสี่ของหมายนี้ <laughs>
ตกปลาทำเยอะคน ใส่ใส่ผีกันมันขวางไม่กดตีไม่กดไป วันแรกที่ว่ากินตัว ใต้ที่ปากไว้
นี่กินสองทางเลยครับ กินเบ็ดสองทางนะครับ
อดไรไม่ไม่ไม่ลุด อดไรไม่ไปได้เลยอยู่
ปลากางคกหรือปลาโป๊ะนะครับ นี่ฟ้ามืดนิดหน่อยนะครับ ครับนะนะได้เวลาทำการยับเหนียวไก่นะครับ เรื่องกินย้ายกาด นะครับ ไม่อยู่อ๋อปลาโดด กุดขาดครับกุดขาด
กินเลิกแล้ว
กินเงียบกินลึก ครับนะปลาทรายไซส์สวยนะครับ ไซส์สวยครับ ไม่ไม่ใช่เหรอเด้
อุ้ย กระพงนี่
ดึงร้อยเกินวะ
อู้อู้ หางวัว
เอามีวัวด้วยครับ
หางวัว หางควายหางควาย หางควายใส่ลูก
ใส่เติบ
โอ้ หางควายเต็มเลขครับ เต็มบิ๊กเต็มเลข
มา
เออมาตอนน้ำลง
มาแปลกๆ
ควายหางควาย หัวลาบวะเดี๋ยว นี่นะฮะ อ๋อ หางควายครับ ปลาหางควาย ใส่เกือบโลนะครับ ไป อืม
ลุกไปได้ลุก
จ้องมองจ้องมอง นี่ครับ คืออยู่ กินกุ้งเป็น
ว่าแต่ว่าได้ไม่ดึงต้องตับยวบยวบมาทั้งหมดเลย
น้องปูมจัดแล้วครับ ปูมจัดแล้ว อะไรปูม อะไร ตัวอุ้ยอุ้ย
โอ้ย สายใหญ่ก็มี
โอ้จับขึ้นมา เอาเอาไปเที่ยวกับกวดดูดิ <laughs> นี่ครับ
บลักกัก
นึกดิเดี๋ยวต้องถอนมา
อุ้ย
นี่กลัวเรียบร้อยนี่
นี่ ตังกับพูดเอ็มรวย อุ้ย <laughs> โอเคครับน้องภูมิจัดแต้มสวยครับปลาสาย
อืมดีดมือดังแพ็กเลย
ครับนะนะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผลงานก็มีไม่เยอะนะครับก็มีปลาทรายไซส์สวยๆภูมิโชว์โชว์หน่อยเนาะ
อยู่ไหนแล้วพี่
นี่ในกระติกนี่
ใส่ใส่เปิดเนี่ย
เห็นไหม
เนี่ย
นี่นี่ครับปลาทรายไซส์สวยจัดโดยน้องภูมินี่เดี๋ยวมาดูปลารวมนะครับในกระติกก็ประมาณนี้ครับนะฮะมาลงหมายนะครับอันนี้ผลงานสวยๆของพี่ยี่ ลูกกระเบนนะครับหรือว่าปลาจ้องม่องนี่นี่ครับของพี่ยี่นะครับ
ของพี่กันเลยของพี่กันเลยตัวน้อย
ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลาหางควายนะครับหางควายไซส์สวยเลยครับนี่ไซส์ประมาณครึ่งโลได้ครับนะนะไซส์นี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ผมมีผลงานแค่นี้ครับผลงานน้อยนะครับก็เป็นหมายใหม่นะครับที่เพิ่งลองเข้ามานะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องปูมเป็นไงบ้างครับวันนี้
พอได้อยู่พี่พอได้กับข้าวมื้อนึงครับ
อืมให้โจบโจปลาไซตัวเมื่อกี้หน่อย
เบนได้ไหมพี่
อืมอืมนี่ครับใส่โอเคอยู่ครับปลาทรายใส่สวยครับแล้วก็ปลาช่องห้องพี่เป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อย <laughs> เดินกันเหนื่อย
<laughs> เปิด เปิดหมายใหม่นะครับเปิดหมายใหม่
เบิกเลข
หมายใหม่นะครับสภาพหมายวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ยี่นะครับวันนี้พามาเปิดหมายใหม่เด็ดเลยครับ
หมายลุยนะ
หมาย จี พี เอส กับหมายนี้
ปักหมุดอย่างเดียว
ปักหมุดครับแล้วก็เดินตามหมุดนะครับนี่โอเคครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับนะเดี๋ยวทริปหน้าจะไปออนทัวร์ที่ไหนนั้นก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ